ซุปหน่อไม้ดองอาหารอีสานที่นกแนะนำอีกหนึ่งเมนูค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ นกจะนำหน่อไม้ดองไปต้มให้สุกก่อนค่ะงาเอาไปคั่วในกระทะให้หอม ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนมากๆเลยนะคะ ระวังไหม้เอาค่ะ นกจะไปต้มปลาทูรอเลยค่ะ ใช้แค่ครึ่งตัวนะคะ อีกครึ่งให้น้องหมาค่ะ มีปลาสลิดทอดด้วยค่ะ เอาไว้กินกับซุปหน่อไม้ของเรา และที่ขาดไม่ได้เลยคือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆร้อนๆค่ะนำงามาตำในโครกให้แหลกละเอียดเลยค่ะ ใส่ปลาทูที่แกะก้างออกแล้วนำมาตำด้วยกันอีกค่ะ หน่อไม้ดองที่เราต้มไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยผงนัว
ค่ะ
พริกป่น ข้าวคั่ว และน้ำปลาร้าค่ะ หลังจากนั้นตำทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ แค่ได้ยินเสียงครกก็น่าอร่อยแล้วใช่ไหมคะ เติมผักชีลงไปค่ะ วันนี้นกมีแค่ผักชีในตู้เย็นนะคะ ใครมีผักเยอะกว่านี้สามารถใส่ได้นะคะรสชาติดูค่ะว่าอร่อยไหม
ชิมรส
ถ้าอร่อยแล้วตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ ซุปหน่อไม้ดองปลาสลิดทอดของนกพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ด้วยความหอมของงาทำให้ซุปหน่อไม้ดองของนกอร่อยมากเลยค่ะ
ทำ
นานๆทำกินทีก็อร่อยดีเหมือนกันค่ะ ยิ่งได้ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆร้อนๆมาทานคู่กันแล้วอร่อยอย่าบอกใครเลยค่ะ หน่อไม้ดองเป็นหน่อไม้ที่แม่ของนกทำเองนะคะ
ค่ะ
รสชาติก็จะถูกปากกว่าที่ซื้อจากตลาดนัดค่ะ ที่นาของนกจะมีกอไผ่หลายกอเลยค่ะ ถึงฤดูฝนทีไรหน่อไม้ก็จะขึ้นเต็มเลย นกก็จะเก็บมาให้แม่ทำหน่อไม้ดอง
เลย
ทำทีกินได้เป็นปีๆเลยค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้นกขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ